ครับสวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนเรือนลิ้นเร่งนะครับ ตัวคลิก หนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวเก่านะครับ สองพันสิบสอง นะครับ อาการเนื่องจากเร่งค้างนะครับ ครับในส่วนของ การซ่อมต่างๆนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่ซ่อมนะครับ บางจุดก็ซ่อมตัว ตัวเดินเบานะครับ ตัวเร่งนะครับ ตัวเดินเบา ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ตัวเดินเบาแบบนี้ครับ ครับ เวลาล้างครับ ในส่วนที่ล้างก็ล้างได้นะครับ ก็ล้างทำความสะอาดต่างๆได้ แต่ตัวในระบบไฟฟ้านี่ครับ เราไม่สามารถที่จะล้างได้นะครับ ครับ ในส่วนทางร้านนะครับ ต้องคุยกันก่อนนะครับ ถ้าไม่อยากเจอปัญหามากนะครับ ในการคันเร่งค้างหรือการเดินเบาค้างนะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็นชุดนี้นะครับ ครับ ชุดแท้นะครับ ครับ รหัสนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นชุดนะครับ รหัสนี้จะเป็นชุดใหญ่เลยนะครับ มาทั้งหมดเลยนะครับ แบบทั้งรุ่นแบบนี้เลยนะครับ